N9 กันนะบอกเลยว่าปืนของเขาเนี่ยใช้ FAL นะเราเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะแม็ก50กันมาเลยค่ะแล้วคิงซียังไงตรงนั้นขึ้นคิวฟีดมาไปมีปัญหามีเรื่องกับบอทอยู่ค่ะไม่เกี่ยวอะไรแล้ว N9 เซตเน็ตมาลูกนี้สวยๆครับตัด
โอ้โห เยโซฮูเด้งไปต่อมัวตอฟไล่ไฟไปต่อสุดท้ายเรียบร้อยเลยหายสองระเบิดแม่นๆแล้วครับ โอ้โห
ไม่น็อกอ่ะ เฮ้ย
อย่างอะอุ้ยแล้วมาหลังแบบนี้มีคนดักไว้อยู่ในจังหวะแรกคือจะเอาไปส่ง กระสุนสี่ยกระสุนสี่มันยังเจาะไม่เข้าหรือเปล่าแต่มีคนมาช่วยไป3 ไป 2ไอ้นี่น้องไอ้นี่โซนไปแต่3ไปเลยเอาจากเกมครับแบบนี้ยิงไปไกลๆไปยิงใคร
เฮ้ย
ทำไมดูในนี้เนี่ยเหมือนจะขึ้นมาครับเหมือนจะมีการปะทะเพราะได้ยินเสียงปืนวิ่งมาแบบนี้สเปรย์กดเข้าไปเคยจะได้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแล้ว อ้อมมาครับอ้อมมาเหมือนรู้หรือเปล่าครับ P90 ตัววัดกันหูโดนสวนไปเคยได้เอาต่อเลยแต่บนตอเพด้าไปแล้วเอาจากเกมไปเลยทันทีวิ่งมาต่อแบบนี้อ้อมซ้ายอ้อมขวามาเลือกสักทีสักทางครับแล้วเจอหน้า
บอสเนี่ยโดนซ้ำไปแล้วด้วยนะคะเท่ากับว่ายังไงดีมุมนี้มุมใกล้ๆแล้วเจอตัวมาตำแหน่งหัวจะยิงเจาะไปใช้แบบเกาะหกแน่นอนแล้วยิงยังไม่แตก
อุ้ยหัว อุ้ยถึกเกิน
คือสังเกตมูลค่าเสบียงค่ะตอนนี้เนี่ยเหลือ 900,000 นะทีมของ
อุ้ย
VCD นะคะแล้วพอเขาออกไม่ได้